สวัสดีครับพี่น้องชาววาว ผู้ติดตามวาวในช่องเหลืองลาปะตองทุกท่านครับวันนี้เฮามาเบิ่งวาวจากมุมสูงครับ จากยอดตึก ของ ห้างไอคอนสยามครับณชั้นเจ็ด ส่องลงไปนี่ครับตัวนี้เป็นวาวอีหลุมครับ วาวนี่จากงานวาวของไอคอนสยามครับประจำปีเพิ่นเปิดเปิดให้เล่นแล้วครับ อันนี้เป็นจุฬาครับนี่ครับ ปกติเขาจะเบิ่งวาวจากมุมล่างขึ้นไปมุมบน นอกจากไฟสิมีโดรน ครับแต่ระยะนี้คือ โดรนก็สิบินขึ้นยากแน่ครับมันสูงอยู่เด้ครับ นี่ครับมาเบิ่งอีหลุมครับนี่ครับ บินอยู่กลางตึกเลยครับ ลมเบาลอยองลงลงดี ลงช่อง YouTube เลยพี่ เนี่ยผมเห็นช่อง YouTube วาวไหม เออ มักวาวเหลืองละปะตอง ช่องเหลืองละปะตอง เบิ่งครับอีหลุมครับงามครับสวยงามครับ คิดฮอดเอาเหลิมเลยวาวแบบนี้ เบิ่งครับ ขึ้นดีครับ แต่จุฬาพูนอยู่ต่ำๆจุฬาตัวหนึ่ง เห็นเพิ่นมันขับลงน้ำอยู่ว่าหั่นเก่งครับ นี่ครับจุฬา จุฬาสวยงามภาคกลางครับ เห็นลมดี เห็นอยู่ต่ำๆนั่นบ่แม่นต่ำๆเด้นั่นสูงอยู่เด้นั่น ว่าลมมันสูงมันบ่ค่อยมีอะเบิ่งทรง เบิ่งครับ พี เอ็ม สองจุดห้าก็เบิ่งเอาครับกรุงเทพครับ ดำๆเนี่ยบ่แม่นหยังครับฝุ่นครับ พี เอ็ม สองจุดห้าทั้งนั้นครับเบิ่งข้างๆรอบๆเบิ่ง แพนกล้องให้เบิ่งนะครับ ตึกนี้ก็เป็นตึกตึกใหญ่ครับตึกเอ่อ อิหยังก่อที่มันร้างไหม นี่ครับ สะพานสาทรครับสะพานตากสิน ครับสะพานข้ามไปตรงสาทร สมัยก่อนกับหม้องนี้เขาเอิ้นท่าน้ำเป๊ปซี่ครับนี่ท่าน้ำเป๊ปซี่ นี่ครับ คิดฮอดบ้านเฮาครับ ไอคอนสยามครับนี่ครับ นี่ครับตึกสูงๆนี่ก็ตึกประจำ ไอคอนเลยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยครับตอนนี้ครับ นี่ครับขึ้นสูงครับนี่ครับตัวนี้องค์ลงขึ้นมาแล้วเบิ่ง บ้าเข้าท่า โอ้สูงคักเด้อนี่ คุณครับจุฬาขึ้นมาแล้ว เบิ่งครับสวยงามครับเบิ่งเพิ่นบังคับเบิ่งเด้อเบิ่งเพิ่นบังคับ พูดน่ะเล่นล่มเบิ่งสายครับโยนขึ้นมาแล้วเบิ่ง โอ้โหสวยงามครับ สวยงามสวยงาม ว่าวผู้ใดเนาะเนี่ยเนาะ เป็นว่าวพี่ๆของคนไหนครับเข้ามาเจอในช่องเหลืองลาปะตองคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับพี่ๆครับ น่าจะเป็นของชมรมครับของ ว่าวจุฬาปักเป้าแห่งประเทศไทยแน่นอนดูครับขึ้นมาสูงครับเลื้อย เลื้อยขึ้นมาแล้ว นี่ครับบังคับลงครับเบิ้งครับนี่ครับเบิ้งการบังคับลงครับเบิ้งปักหัวลงเบิ้งครับลงไปคว้าครับนี่ครับเขาโชว์การคว้าครับเบิ้งครับ บ่แม่นมันสิลงเลยนะมันเอาขึ้นมาใหม่ได้อีกเห็นบ่พุ่นน่ะสิเอาสูงสิเอาต่ำสิโอ้สุดยอดแรงครับ พี่น้อง บังคับได้ครับวาล์ววาล์ววาล์วภาคกลางเขาเจ้าเป็นวาล์วบังคับได้ครับวาล์วขว้าครับ เพราะนั้นการ ลงมาควงลงมาขวาเอาวาล์วปักเป้าไงแต่ว่า แม่นครับไปซ้ายไปขวาขึ้นลงได้ตามตามบังคับเลยครับ นี่ครับโอ้ นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ตรงชั้นนั้นก็เป็นชั้น Starbucks ครับนี่ครับซูมไปเบิ่งผู้สาวหลายหลายเบิ่งพู้นน่ะ อื้อ สาวจีนสาวเวียดนามเกาหลีญี่ปุ่นครบทุกเชื้อชาติสาวไทยก็งาม เป็นเรือขนทรายครับลอยมาแต่ทางใดนั่นปทุมธานี แล่นออกฝั่งอยุธยาพู้นล่ะนั่น นะครับ แม่นบ่ทางนั้นเนาะฝั่งอยุธยาเนาะเบิ่งสวยงามครับ คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆครับสมัยก่อนก็สนามหลวงเกิดบ่ทันดอกแต่ว่าเห็นในคลิป <laughs> กรุงเทพตอนนี้ไอคอนสยามเพิ่นเปิดให้เล่นครับถึงประมาณวันที่สิบ ผู้ใดที่อยู่ใกล้แถวๆนี้ก็ ตกแลงมาเล่นได้ครับข้างล่างก็จะมีวาว อ่าแฟนตาซีขายพวกวาวงูวาวนกวาวต่างๆครับอ่าครับจุฬาเบิ่งครับนี่ครับระดับมืออาชีพเพิ่นเล่นนี่ครับ บังคับลงเบิ่งไปเล่นกับเรือเนาะพู้นน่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 ะ <laughs> พู้นน่ะเอ้ย ได้การครับพี่น้อง ผมอยากเอามาเล่นอยู่แต่บ่ทันมีเวลาว่างครับวาวผมก็ได้ เบิ่งลงอีกแล้วเบิ่ง เบิ่งเพิ่นไปสู้กับเรือแล้วเอ้าเอาเอา เบิ่งดีไหมจุฬาตัวนี้ไหม พูดอ่ะ พูดอ่ะ ครับ อันนี้อีลุ่มอ่ะมันก็องลงลงจังซี่แหล้วเนาะขึ้นสูงไหมพูดอ่ะ <laughs> เบิ่งครับ อันตรงข้ามตึกไอคอนนี่เป็นตึก ที โอ ที ครับ ที โอ ที สำนักงานใหญ่ของ ที โอ ที ครับนี่ครับ ยอดยอดนั่นหมู่ผมเคยขึ้นไปเด้ ไปถ่ายอันซุปเปอร์สตาร์ แม่นครับตึก ที โอ ที นี่บักงามเว้ยกรุงเทพนี่ แนมลงไปนี่ตึกนั่นนี่เห็นคักคือกัน เราบ่อยากคิดภาพเลยคันเราขึ้นไปถึงปลายยอดตึกนี่เอาลูกพี่มันสิงามส่ำใด อื้อ คอนโดนี่ก็ต้องมีบ่ต่ำกว่า ห้าสิบล้าน
โอ้ยประมาณสองร้อยล้าน
สองร้อยล้านเนาะจั่งสิขึ้นไปอยู่ได้เนาะ ตอนนี้เรามีสองร้อยเราก็โดดเดี่ยวนำหมู่นี้ไปก่อน เบิ่งครับสวยงามครับเบิ่งเบิ่งมุมไกลเด้อครับเบิ่งว่าวอีหลุ่มลอยมันสูงส่ำใดเบิ่งขึ้นมา ครับตึกแปดชั้นครับสูงกว่าตึกแปดชั้นครับ จักเมตรบ่รู้ครับแต่ว่าเพิ่นปล่อยขึ้นมาสูงแรงครับเบิ่งครับ อีหลุ่ม นี่แหละครับ จุฬาเอาลงแล้วบ่วะ
ลงแล้ว
แสดงว่าเอาลง
มิซุโน่
ว่าวสนุก็มีแต่ว่าบ่ค่อยลมมันบ่ดีแหมพี่ แม่น ลมมันเอื่อยๆมันถูกตึกบัง แต่ช่วงนี้เขาเอิ้นลมร้อนล่ะช่วงช่วงช่วงนี้เขาแล่นลมร้อน แต่ว่าลมหม้องนี้เจ้าเบิ่งติล่ะซัวมันนี่มันบ่เสมอแหม
แต่เราเนี่ยเกี่ยวกับ
ยามหนาวยามหนาวผ่านแล้วบัดนี้เป็นของภาคกลางภาคกลางสิแล่นช่วงเอ่อ มีนาเมษาพฤษภา มีนาเมษานี่เป็นหน้าร้อนเป็นช่วงที่ภาคกลางเขาเจ้าเล่นเพราะมันเป็นลมทะเลแหมพี่ แต่ภาคภาคภาคอีสานบ้านเรานี่ลมมันจะเข้ามาจากตะวันออกเฉียงเหนือลมมาจากแม่นลมหนาว เข้าจันทบุรีก่อนแม่นน่ะเข้าทางตะวันออกก่อนเดี๋ยว ลมมาจากทิศตะวันออกบ้าน โอ้เบิ่งดีเว้ยอีลุ่มตัวนี้แหม คลิปที่สิบนาทีครับพี่น้อง กะ นี่แหละครับเดี๋ยวมีโอกาสสิลงไปข้างล่างอยู่ครับจังว่าอยากลงไปหาอาจารย์วาวหลายๆท่าน อยากเห็นอาจารย์เหลี่ยมมาจากทาง ภาคใต้นะครับพี่แฟมอาจารย์ก๊อตภูเก็ตก็เห็นแล้วครับ พี่นิว วาวสุโขทัยครับหรือทาง จุฬาภาคกลางครับทางแม่กลองอาจารย์ชำนาญอาจารย์เตี้ย หรืออาจารย์หลายๆท่านที่นั่นครับทางสายหากับครูยอดของเฮาก็บ่รู้ว่าปีนี้เพิ่นจะมาบ่ ครูยอดพี่น้อยพี่บุ๊กพี่การ พี่บีเนาะครับทีมงานทาง พี่หมูพี่ฮิรันครับ ทางสายหา เบิ่งครับเดางับงับงับเอ้ยเข้าท่าคักมึง เอาแล้วครับพี่น้อง อยู่ดีมีแรงครับพี่น้องสำหรับคนมักวาวเว้านัวหัวม่วนกันไปกับเสียงสี นะครับ ก็ฝากติดตามช่องไว้ครับพี่น้องครับเก็บบรรยากาศมาให้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอาไอ้ปิดคลิปนะปิดคลิปนะนี่โค้ชลีโอครับคนสุรินทร์ครับนี่ครับสวัสดีครับ <laughs> ติดตาม
สวัสดีครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ของอันผู้บ่าวยังก่อน
<laughs> เหลืองลาปะตองเหลืองลาปะตอง
เหลืองรับปลาต้องครับ
<laughs>
ฝากติดตามกันหลายๆเด้อครับผม
ติดตาม <laughs> ขอบคุณครับ
โอเค